สวัสดีฮะ ตอนนี้เราอยู่ใน Pet Simulator อีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ไปฟาร์มตังมา 10 billion แล้วก็ตัวรองด้วยนะครับ ตัวรองอีก 2 ตัว มีประมาณ 4 billion เดี๋ยวผมจะเปิดไข่ไว้ทั้งหมด 24 ชั่วโมง ตัวรองอาจจะยืนไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ ตัวรองอาจจะยืนได้ประมาณ น่าจะได้แค่คืนนี้ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เพราะว่ามันมีแค่ 4 billion ผมลองคำนวณแล้ว ตัวหลักน่าจะถึงอยู่ 10 billion เพราะว่าผมลองเปิดมาทั้งวันใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง หมดไปประมาณ 3.5 billion และอันนี้ boost เซิร์ฟเดี๋ยวขอ boost ไม่ถึง 24 ชั่วโมงแล้วกัน boost สัก 7 ชั่วโมง ถ้า boost 24 ชั่วโมงผมว่าผมตาย เซิร์ฟรูทีนี่ร้องไห้ ลืมไปนะครับ ลืมไปว่าวันนี้จะเปิดไข่ก็เลย boost triple coin กับ triple damage boost ไปซะเยอะเลย โอเค ซึ่งผมจะปิดไว้หมดเลยครับ ยกเว้นอีก Legendary แล้วก็ที่เป็น Epic เดี๋ยวไปเอาวิ่งไปเอาตัวรองมาเปิดได้ครับ เดี๋ยวเจอกันอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า เอาละฮะ ตอนนี้ผ่านมา 8 ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งไอ้ 24 ชั่วโมงที่ผม boost ไปนะครับ คือเวลากดรับกล่องมันได้ boost เพิ่มนะครับ ตามจริงมันต้องเหลือ16 ชั่วโมง เพราะว่าผมเปิดไปทั้งหมด 8 ชั่วโมงนะครับแป๊บนึง ยุง <laughs> เปิดไปทั้งหมด 8 ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ได้ตัวอะไรบ้าง มา ได้ secret นะครับ ได้ secret ตัวทองมา 1 ตัว ตัวธรรมดามาอีก 4 ตัวนะครับ 4 ตัวปะตัวธรรมดาอีก 4 ตัว ตัวทองอีก 1 ตัว เพราะของเก่าผมมีอยู่แล้ว ตัวนี้ก็มีอยู่แล้ว โห โอเค เดี๋ยวผมเอาทั้งหมดนี้ไป craft นะไปฟิวให้มันเป็นตัว rainbow ก่อน ทั้งหมดเดี๋ยวก็มาเปิดต่อนะครับ อ่ะ เจอกันอีก 16 ชั่วโมงข้างหน้าหรือเปล่า ไป เอาละครับ วันรุ่งขึ้นครับผม ก็คือ ตอนนี้ผ่านมาแล้วอีก 8 ชั่วโมง ซึ่งไอ้ 24 ชั่วโมงผมไม่ได้เปิดทีเดียว 24 ชั่วโมงนะผมแบบปิดคอมพักด้วย ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง เมื่อคืนผมก็เปิดไว้ตอนถึงตอนตีหนึ่งเสร็จแล้วก็ปิดนะครับ ก็ผ่านไปแล้ว 16 ชั่วโมงหลังจากการเปิดมา เหลือ boost อีก ตามจริงมันต้องเหลือ boost อีกแค่ 8 ชั่วโมงแต่มันไปได้เพิ่มมาจากการตีกล่องการผมไปตีกล่องฝั่งนู้นไว้ ได้เพิ่มมาจากการตีกล่องการรับ gift นะครับ โอเค ตื่นมาเรามาดูว่าได้อะไรกันบ้าง ตามจริงผมเปิดดูไปแป๊บหนึ่งแล้วแหละ ได้เจ้า secret ทองมาอีกตัวหนึ่งครับ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปทำเป็น rainbow แล้วเดี๋ยวเข้า Dark Matter เลย แล้วก็ได้เจ้า secret มาอีก2ตัวนะฮะ ตัวธรรมดา ได้ตับตัวธรรมดาครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาไป เป็น Dark Matter ทุกตัวเลย ที่มีอยู่ ที่เป็นอโซลอต ที่มีอยู่ในนี้ เพราะว่าอัปเดตหน้า Coming Soon ผม ว่าคิดว่าอาจจะต้องใช้ เดี๋ยวผมเอาตัวพวกนี้ไปผสมเป็นอโซลอตก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดกันใหม่เพราะว่า กระเป๋าผมมันเปิดได้มันใส่ได้ครับประมาณ 900 ถึง 900 กว่าตัว เกือบพันตัว แต่ถ้าเปิดทิ้งไว้วันนี้มันไม่รู้มันจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวกระเป๋ามันเต็มแล้วเราไม่ได้สังเกตนะ โอเคไป เจอกันอีก8ชั่วโมงครับ น่าจะคืนนี้ก่อนอัปเดต เอาละครับ ตอนนี้เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ 24 ชั่วโมง ที่เห็นบูธข้างล่างนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมรับพวกกิฟต์แล้วมันได้บูธมาเพิ่ม ตอนนี้เป็น 24 ชั่วโมงเรียบร้อยนะฮะ ใช้ไปทั้งหมด 9.2 billion นะครับ เหลืออีก 800M เหลืออีก 830M ก็อยากเปิดให้มันหมดไปเลยนะ แต่คืนนี้มีอัปเดตครับทุกคน อีกเพียงแค่ 1 ชั่วโมง อีกเพียงแค่ 2 ชั่วโมงครับ 1 ชั่วโมง 55 นาที อีกเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น มา เรามาดูอะไร มาดูอะไรล่ะ เฮ้ย มาดูกันเลยว่าเราได้อะไรบ้าง ตัวที่ล็อกแล้วนะครับ ตัวที่ล็อกไว้ ซึ่งพูดต่อจากเมื่อกี้ ตัวที่ล็อกแล้วนะฮะ ก็คือตัวที่เปิดได้ไปแล้วเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้ตัวที่ล็อกแล้วเปิดได้ไปแล้วนะครับ คือผมไม่ค่อยสนใจตัวอื่นนะ ที่สนใจก็คือตัว secret แล้วก็ฮิว แต่ฮิวน่าจะไม่มีหวัง <laughs> ผมน่าจะไม่มีหวังสักเท่าไหร่เลยครับ ตัวนั้น ก็มาดู secret กัน เปิดรอบที่แล้วประมาณ 16 ชั่วโมง ได้มาตัวล็อกนี้ ส่วน อีก 8 ชั่วโมงที่เหลือได้มา 1 2 3 4 5 ได้มา 5 ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาตัวธรรมดา เดี๋ยวเราเอาเจ้า secret ไปทำเป็น โก 1 ตัวได้แค่ตัวเดียวนะฮะ ตัว shiny ผมแบบ คือมันเก็บไว้อย่างเงี้ยมันก็ไร้ค่า มันก็ไร้ประโยชน์นะ ถ้าไม่ได้ตัว shiny ตัวใหม่เข้ามาทุกคน เอาจริง ผมไม่ได้ตัว shiny ที่เป็น secret มาอีกเลยนะครับ หลังจากได้วันแรก ไม่ใช่วันแรกดิวันที่2ที่อัปเดต ผมได้ shiny secret มา หลังจากนั้นก็ไม่ได้ shiny อีกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตาม ซึ่งมันจะแบบมันก็จะถูกปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่เจอ shiny อีก เพราะว่าเอาไป craft มันก็เสี่ยงที่มันจะหายการเป็น shiny อยู่ดี โอเค ตอนนี้เดี๋ยวที่เหลือผมเอาไป craft ให้มันเป็น axolotl rainbow แล้วเดี๋ยวเอาไปเข้า Dark Matter ให้มันเป็นตัวพวกนี้ โอเค เรียบร้อยครับ ทั้งหมดที่มีก็แค่วันนี้ ส่วนฮิวไม่มีครับ ไม่มี ไม่ได้หวัง ไม่หวังอะไรแล้ว ผมหวังแค่เจ้า secret อย่างเดียวแหละ โอเค ในสำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่ หลังอัปเดต ไม่ใช่สิ ก่อนอัปเดต บ๊ายบาย จุ๊บๆ